สวัสดีครับ ผมจูเนียร์กาจบัณฑิตครับผม รับบทเป็นภาครัชครับผม ภาครัชเนี่ยเป็นลูกชายของท่านนายพลพินิจกับคุณหญิงอำไพครับ มารับบทนี้ได้ยังไงก็มา cast ครับผม cast ประมาณสองรอบสามรอบมั้งประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันก็ค่อนข้างจะนานมาแล้วด้วย ก็จนจนรู้ตัวว่าได้คือน่าจะประมาณครั้งที่สองหรือครั้งที่สามเนี่ยผมไม่แน่ใจ เสร็จแล้วก็มาเป็นคนหน้าที่รับ cast คนต่อไปแทน รับ cast คนที่เล่นคู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเราเราเริ่ม cast ก่อน ก็ cast หลายคนจนมาเจอแบมเนี่ย รู้สึกว่าเออเหมาะกับเป็นปกเกตจริงๆนะ ด้วยบุคลิกนิสัยของแบมเป็นคน อ่อนน้อมมันพูดเป็นคนพูดไพเราะคนหนึ่งอะ แต่ก็แอบคิดว่าเอ๊ะ แต่ว่าในบทคุณปกเกตจะจะมีความ aggressive มากกว่า <laughs> นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะจะจะได้ไหมซึ่งซึ่งแบมทำได้ดีมากเลยครับ ดีมาก ผมผมมองว่าแบมเนี่ย หลายคนเลยนะไม่ใช่แค่แบบ คนในกองเนี่ยผมไปกองอื่นมาทีมที่แบบเคยทำแบมมาอะไรเงี้ยก็จะมาบอกผมว่าอุ้ยแบมน่ารักเนาะอะไรเงี้ยคือยิ่งพูดยิ่งดูน่ารักอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนน่าจะชอบแบม
ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ฉันยอมให้คุณมารับมาส่งทุกวันเลยก็ได้
ถามผมหรือยัง ว่าอยากมารับส่งคุณหรือเปล่า ก็สนุก แถมอยู่กับแบมนี่คือ กินตลอดเวลาแบมแบมนี่คือเป็นผู้หญิงก็จริงนะแต่ว่าเป็นคนชอบการกินมากเขาเป็นคน enjoy กับการกินทุกอย่างเลย เออ ซึ่ง <laughs> มีหลายอย่างเลยซึ่งแบบผมผมก็เปิดโลกกับการกิน คือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น กุ้งทอดมั้ง เออแล้วแบมกินทั้งตัวเลยไม่ปอกเปลือกอะไรเลยนะครับ พระเจ้า ไม่นิ่มครับ กุ้งทอดกินหมดเลยกินหางด้วยผมแบบ อ๋อได้เหรอ เออแล้วพอกินไปก็รู้ว่าอ๋อเออมันได้นี่แหละ ส่วน ไมกี้เนี่ยเป็นสีสันของกอง สีสันของป้าแจ๋ว <laughs> ใช่แต่แต่แต่ไมกี้นี่จะเป็นคนที่ ทุ่มเทมากถึงจะเป็นเรื่องแรกนะแต่เขาเต็มร้อยเลยเต็มที่เลย อาจจะตะกุกตะกักบ้างแต่ผมเห็นความตั้งใจของน้องคือแบบมาเต็มเต็มร้อยเลยส่วนยาดานี่ไม่ต้องพูดถึงฝีมือการแสดงนี่เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเก่งมากคนนี้ครับผม
แล้วป้าแจ๋วล่ะคะ
ป้าแจ๋ว ผมยังกลางๆเนาะไม่ถึงกับดุแล้วก็ไม่ได้ใจดีมาก <laughs> ผมจะเป็นคนกลางๆที่จะไม่ค่อยโดนไม่ค่อยโดนป้าแจ๋วว่านานๆทีโดน ก็ ก็เป็นคนละเอียดคนหนึ่ง ผมมองว่าป้าแจ๋วเป็นคนละเอียดกับบทมาก เป็นคนที่ เข้าใจบทเข้าใจในภาษาของ ของ dialogue มากอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามีอะไรที่เราติดขัดอะไรเงี้ยเราสงสัยเราถามเขาแล้วเขาตอบได้หมดเลย ไม่เคยสัมผัส ด้วยการที่เรานั่งและมองตรงนั้นไม่เคยสัมผัสครับ เคยดูผ่านทีวีบ้าง แต่ว่าผมชอบนะ บรรยากาศตรงนั้นมันมันสนุกอ่ะ มัน เหมือนเป็นเชิง ด้วยด้วยยุคสมัยนู้นเนาะมันเหมือนเหมือนมีความเป็นงานวัดนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกสีสันมันตะการตามันสนุกมันสนุกไปหมดเลย ใช่แล้วนั่งหน้าแล้วก็อืม มองเพลินเลย <laughs> ก็ถือเป็นฉากประทับใจฉากหนึ่งเลย เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือเขาเซตฉากนั้นมันนานมาก แล้วเหมือนมีเลื่อนมีอะไรด้วยใช่ไหมกว่าจะได้ถ่ายมันรู้สึกว่าโอ้โห ซีนนี้เป็นเป็นซีนสำคัญด้วยของเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ประทับใจจริงๆฮะ ยากมาก ก็น่าจะเป็นฉากบู๊ครับที่เข้าไปช่วยคุณปกเกต ซึ่ง เป็นเรื่องแรกที่ผมได้บู๊ถึงจะนิดหน่อยก็นะ แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่เราเราเล่นบู๊ซึ่ง มันไม่ไม่ใช่เหมือนกับการต่อยมวยปกติ มันเป็นการต่อยมวยเพื่อรับกล้อง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้มุมกล้องนิดนึงอะไรเงี้ยก็เรียนรู้จน ผ่านมาสองสามปีเราได้ใช้แล้ว เราก็รู้สึกว่าต้องต้องขอบคุณนะวันนั้นจริง ๆ ที่เราได้เรียนรู้ถึงจะ ไม่ได้เยอะมากแต่มันช่วยเราได้มากมายมหาศาลจากจากผลงานที่ผ่านมาเลย